โอเค สวัสดีครับ เรากลับกันอยู่กับช่อง Diary Boy นะ วันนี้เราอยู่กับ Night Surf Deviling เซิร์ฟใหม่ ผมมาปั้นตัวใหม่ คือฟาร์มยากมาก เซิร์ฟนี้คนเยอะมาก แต่ว่าเมื่อวานตอนตี 2:49 เปิดมาผมเจอกับใบนี้ นี่ ได้มาแล้วอีกหนึ่งใบ ใบเซิร์ฟนี้เป็นใบที่4แล้วตั้งแต่ผมเล่นมานะ ของก็ basic ของขาว basic เลย ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเราได้การ์ดใบนี้มาทุกคนไม่ต้องรีบขายนะ เพราะใบนี้มันจริงๆราคามันน่าจะอยู่ประมาณ 5-6 แสนอะ500,000อะขายได้แน่ แต่ว่ารอราคามันขึ้นก่อน ตอนนี้มันมีแต่คนรอซื้อไง เนี่ย ราคามันสูงขึ้นทุกวันทุกวัน มันมีแต่คนรอซื้อใบเนี้ย ไม่ต้องรีบขายนะ รอก่อน ผมได้สัก500,000แล้วค่อยขาย แล้วก็เอาเงินมาอัปเกรด เราเน้น คือถ้าใครบวก4ได้แล้วอ่ะ ก็พอพักก่อน แบบอย่าพยายามไปขึ้นบวก5ถ้าไม่มีเงินนะ ถ้าไม่มีเงินอย่าพยายามไปบวก5เอาแค่บวก4ก่อน ออฟแมวเนี่ย อย่าเพิ่งไปทะลึ่งออฟ นั้นผมเอาไปขายก็ได้ตั้ง 270,000 100 ชิ้นอ่ะ ผมได้แค่เนี้ย100 ชิ้นเนี่ยผมได้แค่เนี้ย คิดดู100 ชิ้นอ่ะ ทะลึ่งไง ความเห้าไง แล้วก็เนี่ยประมาณนี้ คือที่มันได้การ์ดบ่อยๆเนี่ย ส่วนหนึ่งเป็น damage ว่ามันแทงแรงไง สองเนี่ย ตัวหมีมันเป็นธาตุดิน เราใช้ damage ธาตุไฟเนี่ย เราฆ่าได้เร็ว เราฆ่าได้แรงไง หรืออย่างน้อยเนี่ย มันต้องเข้าเราอ่ะ เราแทงอ่ะ เราแทงมันต้องเข้าเราอ่ะ คือถ้าใครอยากได้การ์ดบ่อยๆเนี่ย เน้นตีนะ ตีตัวที่เราได้ฆ่าเร็วๆ แล้วก็ไปดูว่าตัวไหนเนี่ย ที่เราฆ่าได้เร็ว แล้วการ์ดมันแพงอ่ะ อย่างเช่นตัวเนี้ย เล่นฮันอ่ะ ถ้ายิงแรงก็ไปตัวนี้ เนี่ย พวกเนี้ย hunter สบายๆนะครับ เนี่ยก็ hunter มันล่าได้ง่ายๆนะ พวก hunter มีอาชีพที่ล่าได้ยากๆ พวกแอดอะไรเงี้ย ต้องพวกนักเวทนี่มันก็เก็บง่าย แต่คือต้อง damage แรงอ่ะ ถ้า damage คุณไม่แรงคุณไม่มีสิทธิ์ได้การ์ดแน่นอนเกมเนี้ย นี่พูดเลย ผมนี่จากประสบการณ์นะ damage แรงอ่ะ มันได้แน่ นี่คือยังไงแม่งก็ได้อ่ะ อย่างเงี้ย ถ้าการ์ดตกแม่งต้องเป็นของผมอ่ะ เนี่ยดูดิ แทงไป 30,000 กว่าแล้วอ่ะ เนี่ย แทงปัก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 เห็นนะ มันต้องมาแล้วอ่ะ ครึ่งหนึ่งมันเป็นของเราไง คือบิ๊กฟูดมัน เดี๋ยวผมก็จะบอทอยู่ตรงนี้แล้วล่ะก็คือหาการ์ดไปเรื่อยหาการ์ดพยายามบอทเผื่อได้การ์ดอีก ถึงน้อยๆเนี่ยได้มาสัก3ใบอ่ะก็ยังดี แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ คือเกมเนี้ย มันต้องค่อยๆเล่นนะ ผมก็เติมนะผมบอกเลย ไม่ใช่ว่าผมไม่เติมนะเนี่ยผมเติมนะเนี่ย เติมไป 4,000 5,000 อ่ะ 5,000 อ่ะ 5,000 ได้แค่เนี้ยคุณคิดเอาเองแล้วกัน 5,000 เนี่ยได้แค่เนี้ย บวกกับผมขายการ์ดได้อีก3ใบนะใบละแสนช่วงแรกๆอ่ะ ผมไปลากการ์ดไปขายด้วยอ่ะ แต่ว่า ถ้าใครอยากหาเงินผมเน้น ถ้าขยันหน่อย คอยดูเวลาฝนตกนะครับมาดูมาใช้นี้ มาดูตรงนี้ แล้วก็มาดูนี่ผมจะมาขายอันนี้ เพราะว่าถ้าเราไปขุดเหมืองอะเหมืองมันสายขี้เกียจ ถึงเวลาแล้วของมันจะล้นเหมืองอะเวลาคนมันตีบวกกันครบแล้วอะ สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่มันยืนยั้งที่สุดเนี่ยมันก็คือ ตกปลากับ เก็บเกี่ยวผมว่าเก็บเกี่ยวเนี่ยน่าจะยืนยั้งสุดแล้ว ในความรู้สึกผมนะอันนี้ใครจะตามก็ได้ไม่ตามก็ได้ของเวลา drop ได้มาเนี่ยตั้งขายไปก่อน คือไอ้พวกธนูพวกอะไรเนี่ยขายเผื่อขายได้ตั้งไปก่อน ถ้าขายไม่ได้ค่อยมาย่อยทีหลัง ผมก็ขายออกไปหลายชิ้นนะไอ้พวกอาวุธเนี่ยเห็นปะ 15,000 เห็นไหม ดาบ 15,000 เห็นไหม เนี่ย ขายเห็นไหม คือถ้า ตั้งไปก่อนอันนี้ผม ขายได้ขายไปก่อนหาเงิน นะครับนี่แต่ได้การ์ดมานี่ถ้าตั้งขายนี่ก็หลุดเลย 240,000 แต่ว่าเรารอราคามันขึ้นก่อนเราไม่รีบ เรารอราคามันขึ้นสัก500,000แล้วเราค่อยขาย นะครับ ก็บอทไป ถามว่าทำไมผมถึงได้การ์ดค่อนข้างจะบ่อยเพราะว่าผมได้การ์ดประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณใบหนึ่งอะขั้นต่ำอย่างน้อยๆเลยนะ อาทิตย์หนึ่งอะต้องใบหนึ่งอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วเทคนิคการหาการ์ด ผมเปิดบอทวันหนึ่งเกิน12ชั่วโมงนะ นั่นหมายความว่าโอกาสที่ผมจะได้ก็เยอะ ถ้าคุณเปิดไม่ทั้งวันทั้งคืนน่ะเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้หรอกนี่ผมแบบ คือเปิดทิ้งเลยอ่ะ คือเปิดไม่สนโลกอ่ะ คือเปิดทิ้งเลยแล้วเปิดยาวด้วยบางวันก็20ชั่วโมงอ่ะ คือจะมาเอาตัวละครมาเล่นก็คือลง KVM ทำ quest พวกเนี้ย ทำโค้ดเสร็จผมปล่อยบอทยาวเลย นะครับเพื่อหาเงินไงเกมนี้ถ้ามันเสน่ห์คือมันคือการหาของนะ ผมรู้สึกว่าก็หาของไปเรื่อยๆแหละได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะเราก็หาไปเรื่อยๆ แต่ช่วงเนี้ยเซิร์ฟใหม่คนแม่งเยอะมันเก็บแล้วลำบาก พูดเลย โคตรลำบากอ่ะดูดิ มีแต่คนแจงไปโกเลมก็โอ้โหแม่งอุตลุดไปหมดเมื่อวานนี่ถือว่าโชคดีนะได้การคนเยอะอันนี้อีกเมื่อคืนน่ะ แต่ผมแทงขนาดนี้แล้วอ่ะมันต้องได้ดิเห็นไหมคือเราแทงแรงอ่ะ ของขาวนี่ก็แรงได้นะ คุณต้องไป craft นะ แต่ว่าไอ้ craft เวล2อย่างเงี้ยเห็นไหม เวล2เนี้ยมันเวลาเราเปลี่ยนอาวุธแล้วเราต้องไป craft ใหม่ มันจะเสียเวลาตรงนี้ damage มัน375นะ375นะครับ375แล้วถ้าคุณไปดูอาวุธสีเงินอาวุธสีฟ้าดิ375ใช่ไหมเรามาดูกัน375เวล40นี่ก็30เนาะ นี่เวล40มั้ยมันแรงกว่าอาวุธสีฟ้าแต่เราต้อง craft มันจะเปลืองเงินกว่าเอาง่ายๆอ่ะ เนี่ยเวล50จริงๆผมก็อยากไปเล่นอาวุธฟ้านะ แต่ว่า มันเอาไว้ตีบวกทีหลังดีกว่า คือมันตีบวกแพงอ่ะ แล้วเราไม่กล้าตีบวกในเกมนี้แม่ง ไม่อยากวัดกับการตีบวกอ่ะนี่พูดเลย ก็เลย ของขาวบวกแล้วเดี๋ยวไปทำเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมจะข้ามไปอีกทีก็อาวุธ60เลยเห็นไหมมันแรงเท่ากับอาวุธ60 375 187เห็นไหม เท่ากับว่าอาวุธของผมแรงเท่ากับอาวุธ60ที่ยังไม่ได้คราฟเห็นไหม ถ้าผมอัพขึ้นไปอีกมันก็จะแรงขึ้นไปอีกแต่ว่ามันแล้วแต่นะผมอาจจะใส่ชุด40ยาวๆยัน60อ่ะ แล้วค่อยไปเปลี่ยนตอน60ทีหลัง ชุดพวกนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นวอลคีรี่ทีหลังอะไรอย่างเงี้ย เราแต่ว่ากว่าจะถึงเวล60แบบแม่งนานเกมเนี้ย บอกเลยนาน ใครจะทำของขาวไปก่อนก็ได้นะผมก็ว่าจะทำของขาวไปก่อนเพราะมันตีบวกง่าย ก็หมดหลายตังค์นะเนี่ยประมาณ 5,000 เนี่ยตีบวกเนี่ยดูคุณดูแล้วกันเนี่ยมันได้แค่นี้เนี่ย บวกกับอัปเกรดเนี่ยเห็นไหมอัปเกรดแค่ขั้น15เองนะ คุณดูนะ มันต้องค่อยๆเล่นเล่นแล้วหาการ์ด อย่าหวังกับการขุดแร่ อย่าหวังกับไอ้นั่นเยอะเราต้องหาการ์ดด้วย ตัวไหนก็ได้ที่เราฆ่าได้เร็วอ่ะ อย่างสมมุติถ้าคุณ อย่างเงี้ยเราก็มาดูว่าการ์ดไหนมันแพงๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็แพงนะใบแสนเนี้ย ก็น่าซื้อนะ อย่างเงี้ยถ้าผม บอทอย่างเดียวอ่ะบอทเป็นที่ที่ไปอ่ะ คือตั้งใจเลยว่าเราจะเอาการ์ดใบเนี้ยเราให้ตั้งใจไว้แล้วก็เปิดตีไม่เข้าไป ตั้งใจเนี่ยผมว่าผมจะเอาหมีให้ครบ5ใบเลย แต่ไม่รู้ได้ป่ะนะก็จะลองเปิดอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนนะ ให้มันรู้กันไปว่ามันจะได้ไม่ได้ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเรามาดูว่าใบต่อไปเนี่ยจะเป็นการ์ดอะไรนะครับถ้าใครอยากรู้ จริงๆเทคนิคไม่มีอะไรเลยเทคนิคหาการ์ดไม่มีอะไรเลย damage คุณต้องแรง ข้อแรกเลย damage คุณแรงการ์ดคุณมานี่พูดเลย ผมบอกเลยส่วนเนี้ย damage คุณแรงการ์ดคุณมาคุณตีตัวไหนได้เร็วไปตัวนั้น ยังไม่ต้องรีบเวลก็ได้ นะครับหาการ์ดเพื่อเสริมกำลังตัวเอง 500,000นี่ก็ จริงๆใบเนี้ยมันขึ้นอีกมันขึ้นเรื่อยๆแหละแต่สัก 5-6 แสนแล้วผมค่อยขาย ใบหนึ่งแม่งใบละเกมนี้การ์ดใบละ 3,000 ขั้นต่ำถ้าคุณจะซื้อมาใส่เองนะ พูดเลยนี่ผมก็เก็บไว้ใส่เองก็ได้นะ เก็บไว้ใส่เองก็ได้นะ หรือถ้าใครมีกำลังตอนนี้มีเงินซื้อการ์ดก็ซื้อเก็บไว้ใส่ นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนต้องใช้นะ เดี๋ยวผมก็เก็บไว้อาจจะได้ drop ได้อีกใบหนึ่งขายใบหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองติดตามผมจะลงคลิปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคนะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะไม่มีอะไร ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกัน สวัสดีครับ